กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันที่ 1 ถึง 31 พฤษภาคมนะคะ และวันนี้เป็นการพยากรณ์ สำหรับเดือนตุลาคมค่ะ ท่านใดนะคะที่เกิด ระหว่างวันที่ 1 ถึง 31 พฤษภาคม สามารถเข้ามารับชมคลิปนี้ได้เลยค่ะ เรามาเริ่มรายการ เลิศๆของอาจารย์บีซีคลายใจกันเลยนะคะ โอมอัคคีพาหูบุผังสักการะวันทนังครูบาจาริยังอาจารยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะ สุเขนะจะชมามิหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้ จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ วันนี้อาจารย์บียิปซีคลายใจนะคะ ได้นำไพ่ พรหมยานค่ะ ของท่านอาจารย์พรหมยานรัตนยานพิโมกนะคะ มานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันค่ะ อาจารย์บียิปซีคลายใจจะ เลือกไพ่ออกมาจำนวนทั้งสิ้น 12 ใบนะคะ ท่านผู้ชม ไพ่ชุดนี้เขามีความแม่นยำชัดเจนเนี่ย ในระดับโลกทีเดียวนะคะ แม่หมอมัวแต่คุยไหนดูซิ หยิบไพ่มาครบไหมเนี่ย หยิบไพ่ครบแล้วค่ะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามารับชมนะคะว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดวันที่ 1 ถึง 31 พฤษภาคมนี้ ดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไรนะคะ มาค่ะ โอ้โห มานะคะ ให้ทุกท่านเนี่ยตั้งจิตตั้งใจเลยนะคะ เหมือนกับว่า มา รับคำพยากรณ์เนี่ย ที่บ้านอาจารย์เบยิปซีคลายใจเลยนะคะ แหมพลังงานของครูบาอาจารย์มาเลยทีเดียว ท่านผู้ชม ไหนดูซิใบแรกโอ้โหนี่ได้พระนางเบญจกัลยาณีด้วยนะคะ ใบแรกนี่ก็ดีเลิศขนาดนี้ดวงชะตาดีเลิศมากๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมชาวท่านที่เกิดวันที่31ถึง31 พฤษภาคม นะคะ ไพ่สวยอุ้ยมีพระแม่ลักษมีด้วยค่ะ โอ้ แล้วก็ มี อ๋ออาจารย์นึกว่าเป็นอ๋อแต่ก็ใช้ได้นะคะใบนี้ฉลู นะ ฉลูไพ่ก็สวยนะคะอาจารย์ไปนึกถึงลัคนาราศีพฤษภนะคะ <laughs> มาค่ะท่านผู้ชมค่ะเรามา รับชมดวงชะตานะคะใบแรกเนี่ย พระนางเบญจกัลยาณีค่ะ ตัวท่านเองนะตลอดเดือนตุลาคมนี้ดวงดีดวงเลิศหยิบจับสิ่งใดเนี่ยเป็นเงินเป็นทองมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้นะคะมีความสะดวกสบายมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยมีความสุขใจหยิบจับสิ่งใดก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ เห็นไหมคะท่านดูไพ่นะสวยไหมโอ้โห เรียกว่าดวงชะตาดีดีเลยทีเดียวนะยิ่งโตคุณเองเนี่ยนำตัวเองนะคะไปท่องเที่ยวไปเที่ยวทะเลนะไปเที่ยวป่าเขาลำเนาไพรนำตัวเองไปอยู่กับธรรมชาตินะคะไปฟอกปอดนะคะนะยิ่งดีมากๆเลยทีเดียวหรือช่วงนี้คุณอาจจะไปที่เขาเขียวก็ได้นะคะไป ชมหมูเด้งนะคะที่เขาเขียวนะท่านที่เกิดวันที่1ถึง31พฤษภาคมแหมดวงดีมากๆเลยเป็นดวงแห่งการเดินทางของท่านนะคะท่านผู้ชมต่อมาแค่ได้พระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทรนะคะไพ่ใบนี้พูดถึงการรอคอยนะคะหากตัวคุณเองเนี่ยมีความปรารถนาอันแรงกล้าในเรื่องของความมั่งคั่งความร่ำรวยให้นำตัวเองเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดกับโค้ชครูครูบาอาจารย์ค่ะนำตัวเองเข้าไปนั่งอบรมเข้าคอร์สเกี่ยวในเรื่องของการบริหารจัดการในด้านของการเงินค่ะการเงินไม่ขาดมือแต่ต้องให้เตือนมาว่าต้องมีการบริหารจัดการดูแลการเงินแบบละเอียดแบบเข้มข้นเลยทีเดียวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันที่1ถึง31พฤษภาคมนะคะขณะนี้อาจารย์บียิปซีคลายใจกำลังพยากรณ์ดวงชะตาของท่านประจำเดือนตุลาคมพ.ศ. 2567 อยู่ค่ะนะการเงินเหมือนกับยังไม่ได้ดั่งใจเสียเท่าไหร่นะคะช่วงนี้ดังนั้นตัวคุณเองจะต้องมีความระมัดระวังคอยดูแลเอาอกเอาใจใส่ในเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยให้มากเป็นพิเศษค่ะนะต่อมาค่ะโอ้โหได้องค์เทพพระพรหมฤาษี ท่านผู้ชมคะการที่เราเนี่ยมีความรู้สึกมีความพึงพอใจนะคะในสิ่งที่เราเนี่ยมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นความรอบรู้ความสามารถทรัพย์สินเงินทองโฉนดที่ดินบ้านช่องห้องหออสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สมบัติต่างๆนะคะให้เราเนี่ยพึงพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่นะคะท่านผู้ชมทำให้ตัวเราเองเนี่ยรู้สึกมีความสุขมีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจอยู่อย่างตลอดเวลาบางท่านเนี่ย ชอบหินสีมงคลก็ นำหินสีมงคลเนี่ยมาสัมผัสบ่อยๆนะคะบางท่าน ชอบพระก็นำพระมาดูบ่อยๆบางท่านชอบที่ดงที่ดินก็นำโฉนดที่ดินเนี่ยมานั่งดูบ่อยๆหรือตัวท่านเองมีการลงทุนในสถาบันการเงินนะคะต่างๆมีกองทุนอยู่ในธนาคารหรือมีสลากออมสินนะคะหรือมีทองคำแท่งช่วงนี้คุณหยิบเขาออกมาชื่นชมบ่อยๆนะคะจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกแฮปปี้และมีความสุขมากเลยทีเดียวท่านผู้ชมและความรู้สึกนี้จะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ยตัวไม่เล็กคุณจะรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยเป็นตัวใหญ่นะเวลาคุณไปติดต่อธนาคารคุณไปติดต่อที่ต่างๆเนี่ยคุณจะมีความมั่นจิตมั่นใจในตัวของคุณเองเนี่ยมากขึ้นคุณจะไม่รู้สึกว่าคุณตัวเล็กนะคะคุณจะมีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยตัวใหญ่นะมีความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยอย่างเต็มที่และช่วงนี้เองตัวคุณเองก็สามารถนำตัวเองเนี่ยเข้าไปใกล้ชิดกับโค้ชครูบาอาจารย์ได้ด้วยนะคะเพื่อไปเพิ่มเติมทักษะกิมมิคความรู้ความสามารถในด้านต่างๆของคุณและนำสิ่งเหล่านั้นมาสรรสร้างสิ่งดีๆให้เขาเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมนะคะท่านผู้ชมหลังจากนั้นแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะ โอ้โหเรียกว่าดวงดีเลยทีเดียวนะมีโค้ชมีครูมีครูบาอาจารย์อยู่ใกล้ชิดคุณนะคะเรียกว่าเป็นจังหวะดีโอกาสดีมากๆของคุณนะคะต่อมาค่ะ องค์เทพพระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะตัวคุณเองเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงค่ะช่วงนี้นะคะหยิบจับสิ่งใดมีโอกาสได้รับความมั่นจิตมั่นใจนะคะจากบุคคลต่างๆในวงสังคมมีชื่อเสียงเกียรติยศเนี่ยดีโด่งดังมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรเรียกว่าดวงคุณดีมากๆเลยนะคะท่านที่เกิดวันที่1ถึง31พฤษภาคมนะโอ้โหดวงดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยหากคุณมีโครงการใดมีเรื่องราวใดๆให้รีบสรรสร้างลงมือทำขึ้นมาในทันทีนะคะพระแม่นางกวักค่ะโอ้โห โครงการเก่าๆที่ยังอยู่ในลิ้นชักคุณสามารถเปิดลิ้นชัก แล้วนำโครงการที่คุณมีความตั้งจิตตั้งใจนั้นเนี่ยมาปัดฝุ่นนะคะมาสรรสร้างสิ่งเหล่านั้นให้เกิดขึ้นคุณสามารถเขียนเรื่องราวต่างๆโครงการใหม่ตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z ได้เพื่อให้โครงการของคุณเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมขึ้นมาได้อย่างชัดเจนสรรสร้างลงมือทำในทันทีนะคะโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยสูงและไพ่บอกเลยว่าโครงการนี้นะสามารถดึง ผู้ที่ให้การผลักดันให้การสนับสนุนคุณอยู่เนี่ยทั้งเก่าทั้งใหม่นะเรียกว่าดีมากมีคนคอยให้การผลักดันให้การสนับสนุนคุณอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวและสำหรับท่านใดนะคะที่มีบุตรหลานบริวารที่ห่างไกลกันไปนะคะไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันในเดือนตุลาคมนี้เกณฑ์การได้มามีปฏิสัมพันธ์กันเนี่ยสูงได้กลับมาแสดงความรักได้พูดคุยได้รับประทานอาหารร่วมกันนะคะท่านผู้ชมโอ้โหไพ่ดีมากอะนะและไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกด้วยนะสิ่งใดที่คุณวางไว้แล้วลืมหรือสิ่งใดก็ตามที่มันหายไปโอกาสได้คืนสูงมากในเดือนตุลาคมนี้ค่ะนะวันนี้กำลังพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดวันที่1ถึง31พฤษภาคมอยู่นะคะ องค์เทพพระเพลิงค่ะโอ้โหไพ่สวยงามมากในไพ่บอกเลยนะคะท่านผู้ชมว่าตัวคุณเองเนี่ยต้อง รีบกลับมาอยู่กับจิตกับใจเวลาคุณรู้สึกฟุ้งๆเวลาคุณรู้สึก วู่วามใจร้อนใจวูบวาบวูบวาบรู้สึกไม่ดีเลยเนี่ยนะคะให้ตัวคุณเนี่ยรีบกลับมาอยู่กับจิตกับใจค่ะลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้นะมีโอกาสก็นำตัวเองเนี่ยไปอยู่ในห้องพระนะคะนะนั่งสมาธิสัก5นาที10นาทีจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีความมีจิตใจที่เป็นไงคะมีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจและสามารถทำให้ตัวคุณเองบริหารจัดการเรื่องราวต่างๆได้ ตามลำดับขั้นตอนตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z ได้เกิดความสำเร็จได้นะโอ้โหเนี่ยไพ่ก็เตือนมาความวู่วามความใจร้อนความลังเลความสงสัยเนี่ยเป็นตัวบล็อกเป็นตัวล็อกความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลในชีวิตของเราทำอะไรอย่ารีบทำอะไรอย่าบุ่มบามอย่าใจร้อนจนเกินไป สำหรับท่านที่เกิดวันที่1ถึง31พฤษภาคมนะคะ วันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนตุลาคมค่ะ ท่านผู้ชมค่ะโหไพ่สวยมากเลยอะ องค์พระแม่ลักษมี ไพ่ใบนี้นะคะเขาบอกว่าการที่ ท่านที่เกิดวันที่1ถึง31พฤษภาคมนะคะ ทำอย่างไรดีให้ชีวิตเนี่ยดีดีมีความเจริญรุ่งเรืองมีความรุ่งโรจน์มีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยอย่างแบบยั่งยืนเลยใช่ไหมคะก่อนอื่นเลยเนี่ยคุณจะต้องมีการพัฒนาศึกษาค้นคว้าหาความรู้อย่างต่อเนื่องนะคะมีจิตใจที่เป็นไงคะเบิกบานใจอิ่มเอมใจไม่วู่วามไม่ใจร้อนไม่บุ่มบามมีโอกาสไปปฏิบัติธรรมไหว้พระไหว้เจ้านะคะท่านผู้ชมนะแล้วเนี่ยช่วงเทศกาลกินเจก็ใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีแล้วท่านผู้ชมสามารถที่จะถือศีลกินเจได้นะคะในช่วง9วัน11วันนี้นะคะองค์พระแม่ลักษมีนี่ก็ยังสื่อถึงองค์พระแม่กวนอิมได้ด้วยนะคะท่านผู้ชม ในไพ่บอกเลยนะว่าตลอดเดือนตุลาคมนี้วันคนที่เกิดวันที่1ถึง31ตุลาคมนี้ตัวคุณเองได้รับความรักจากบุคคลต่างๆเนี่ยทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร หากคุณแต่งงานแล้วมีสามีมีภรรยามีคนพิเศษแล้วหรือคุณยังไม่ได้แต่งแต่ว่าอยู่กันเป็นครอบครัวกันมานานแล้วก็ตามนะคะไพ่บอกเลยความรักดีมากอยู่ด้วยกันแล้วรวยนี่ดวงเป็นเนื้อคู่คู่ครองกันโดยแท้เห็นไหมองค์พระแม่ลักษมีมาบอกเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยยิ่งช่วงนี้นะคะชาวท่านที่เกิดวันที่1ถึง31พฤษภาคมนี้หากตัวคุณเองนะคะมีธุรกิจใดก็ตามและธุรกิจนั้นมีคู่ชีวิตของคุณอยู่ร่วมด้วยแล้วก็ดีมากๆส่งผลให้ธุรกิจของคุณเกิดการเจริญเติบโตรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลค่ะนะโอ้โหดีมากๆเลยทีเดียว ต่อมาค่ะ องค์เทพหนุมานนะคะท่านผู้ชมช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมต้องคอยดูแลเอาอกเอาใจใส่สุขภาพของตัวคุณเนี่ยให้มากเป็นพิเศษท่านที่เกิดวันที่1ถึง31พฤษภาคมปกติเนี่ยไม่ค่อยได้เจ็บป่วยอะไรกับใครเขาหรอกนะคะแต่เวลาเป็นเนี่ยเป็นเยอะเป็นนานดังนั้นเนี่ยต้องมาดูแลหน่อยสุขภาพร่างกายของตัวคุณหน่อยช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายก้มก็เวียนศีรษะเงยก็เวียนศีรษะนะคะนะมันออกกำลังกายเดินเบาๆรอบๆบ้านคุณนะในเช้าๆก็อย่าเพิ่งลุกพรวดพราดลุกขึ้นมาจากที่นอนนอนนิ่งๆอยู่บนที่นอนก่อนนะคะท่านผู้ชมแล้วค่อยๆลุกขึ้นมานะต่อมาค่ะได้องค์เทพพระศิวะนะคะโอ้ไพ่สวยงามมากเขาบอกว่าบ้านหลังนี้เจ้าที่เจ้าทางแรงนางฟ้าเทวดามีความศักดิ์สิทธิ์โอ้โหดังนั้นนะคะท่านที่เกิดวันที่1ถึง31พฤษภาคมดูแลหิ้งพระหิ้งเจ้าเนี่ยให้ดีนะคะนำฝุ่นออกให้หมดอย่าไปรอจนถึงช่วงสงกรานต์นะ นะท่านผู้ชมนะอย่าไปรอจนถึงช่วงวันสงกรานต์นำฝุ่นออกให้หมดเลยค่ะนะคะเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนท่าใหม่ให้กับหิ้งพระหิ้งเจ้านะคะขยงขยะเนี่ยเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยนะคะจำหน่ายใจแจกไปซะเลยอย่าไปสะสมเอาไว้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยกีดขวางการเดินทางของการเงินนะท่านใดสะสมไว้ก็กีดขวางการเดินทางของการเงินของคนนั้นนะคะบางท่านบอกโอ้โหอาจารย์เก็บไว้ก็ได้เงินอยู่นะได้เงินค่ะข้อนี้อาจารย์ ไม่โต้แย้งนะคะแต่มันจะเงินเนี่ยมันจะเข้ามาในลักษณะเบี้ยหัวแตกท่านผู้ชมแต่ตัวคุณเองเนี่ยปรารถนาให้มีเงินล้านเงินหลายๆล้านเข้าบ้านแล้วก็คุณจะต้องทำบ้านของคุณเนี่ยให้โล่งโปร่งสบายนะคะขยงขยะเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องรีบจำหน่ายใจแจกไปสิค่ะเข้าของเหล่านั้นเนี่ยกีดขวางการเดินทางของการเงินของคุณท่านใดเก็บไว้ก็กีดขวางการเดินทางของการเงินของคนนั้นนะท่านผู้ชมโอ้โหดูสินะเจ้าที่เจ้าทางนางฟ้าเทวดาศักดิ์สิทธิ์มากดังนั้นท่านที่เกิดวันที่1ถึง31พฤษภาคมดูแลจัดฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยของคุณให้ดีให้เลิศค่ะเปิดประตูขุมทรัพย์แห่งจักรวาลค่ะให้มีความเงินทองเนี่ยหลักล้านหลายๆล้านหลั่งไหลเข้ามาสู่เคหสถานของคุณนะต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะโอ้โหองค์เทพพระจันทร์ ความลังเลความสงสัยเป็นตัวบล็อกเป็นตัวล็อกความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงในชีวิตของเราท่านผู้ชมคะควรหาสมุดบันทึกสวยๆมาสักหนึ่งเล่มเขียนโครงการต่างๆเขียน ขั้นตอนในด้านของการทำงานโครงการในด้านของการบริหารการงานให้จดลงบันทึกให้สร้างเป็นโครงการขึ้นมาเขียนตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z นะคะแล้วคอยเปิดดูอยู่ตลอดเวลาขาดเหลือตรงไหนนำตัวเองเข้าไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมจากโค้ชครูครูบาอาจารย์ผู้มีความรอบรู้ในเรื่องนั้นๆพัฒนาศักยภาพ หาความรู้เติมความรู้ให้กับตัวคุณเองอย่างต่อเนื่องนะคะท่านผู้ชมนะความลังเลความสงสัยมีโอกาสหายไปค่ะจะไม่เป็นแบบนี้ นะท่านผู้ชมต่อมาค่ะองค์พระวิษณุกรรมโอ้โห ช่วงนี้นะคะเป็นจังหวะดีเป็นโอกาสดีโอกาสเลิศสำหรับคุณคุณคิดหยิบจับสิ่งใดก็ตามมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วและผลสิ่งออกมาผลนั้นเนี่ยสิ่งที่สรรสร้างออกมานั้นเนี่ยมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลดีนะคะท่านผู้ชมดีเลิศมากๆโอ้โห ดังนั้นนะคะท่านที่เกิดวันที่1ถึง31พฤษภาคม มีไอเดียใด มีความปรารถนาสร้างสรรค์สิ่งใดให้รีบสร้างเรื่องนั้นขึ้นมานะคะอย่ามัวแต่ลังเลสงสัยนะคะอย่ามัวแต่คิดนะมันจะวนอยู่ในกระมังอยู่ในอ่างนะคะท่านผู้ชมค่ะโอ้โหพระโคนนทิ นี่เขาบอกเลยว่าความวิริยะอุตสาหะความอดทน เห็นไหมคะ ความอดทนการนำตัวเองเข้าไปใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ ใกล้ชิดกับโค้ชครูบาอาจารย์นะเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับท่านที่เกิดวันที่1ถึง31พฤษภาคมนะในนี้บอกเลยว่าดวงคุณตลอดเดือนตุลาคมนี้ดวงดีดวงเลิศดวงไม่โดดเดี่ยวไม่โฮมอโรนมีผู้คนต่างๆในวงสังคมคอยให้การผลักดันให้การสนับสนุนคุณนะคะเรียกว่าหากคุณอย่างเช่น คุณทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยในเดือนตุลาคมนี้ ธุรกิจของคุณก็เกิดความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาล หรือคุณอาจจะทำออฟไลน์ทำการเกษตรหรือธุรกิจใดๆก็ตามบนโลกใบนี้เกณฑ์การประสบความสำเร็จเนี่ยสูงในไพ่บอกเลยได้รับความสนจิตสนใจจากบุคคลต่างๆ ทั่วทุกวงการทั่วทุกองค์กร นะโอ้โหโดยรวมและดวงดีนะเนี่ยชาวลัคนาประทานโทษ ดวงดีนะเนี่ยสำหรับท่านที่เกิดวันที่1ถึง31พฤษภาคมดวงดีนะคะ และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันที่1ถึง31พฤษภาคมจบลงแล้วค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะโดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์รัสเซียมาเลเซียฮ่องกง Korea ลาวส์กัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกเข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดขอบคุณและกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีและกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ